คาถาพลิกชีวิต หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท หลวงปู่ไม่ให้จน รวย รวย รวยพันล้าน คำว่าตกต่ำอย่าได้มี คำว่าไม่มีอย่าได้เกิด สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สวดภาวนาคาถาพลิกชีวิต วันละ 7 จบ พร้อมรับพรจากหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบารมีของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท แล้วกล่าวดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ลาหุสุริยัง จันทัง ปะมุจจสุ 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 ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ พร้อมรับพรจากหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปริลังตุมหัง ขิปเมสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณีโชติรโสยะถาปิวาทนา สีลิสนิจังวุธาปจายิ โนจัตตโลธรรมาวารันติอายุ วันโนสุขังพลัง
สาธุ
อยากได้อะไรก็ขอให้ได้อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโยโหตุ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 
สาธุ
ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ และท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ